พระคาถานี้ศักดิ์สิทธิ์มาก มีพุทธคุณด้านการเงิน การงาน การประกอบอาชีพ โชคลาภหลั่งไหลเข้ามา หมดหนี้หมดสิน ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เกิดทรัพย์มากมาย ตั้งนะโมสามจบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddha ma a u, namo buddhāya. Viradayo viragonāyaṃ virahiṃsā viradāsī viradāsā viraitthiyo. Buddhassa mānīmāma buddhassa svāhom. ก่อนนอน ตื่นนอน ให้ระลึกถึงคุณพระรัตนตรัย ว่างเมื่อไหร่ ท่องเมื่อนั้น ตั้งใจสวดเป็นประจำ จะมีแต่สิ่งดีๆ จะเกิดทรัพย์มากมาย เคล็ดลับอย่างหนึ่ง ให้เอาเงินมากำอยู่ในมือขณะสวดด้วย จะได้ผลเร็วขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ